โพดโพฝนตกพี่น้อง ตกตั้งแต่เมื่อคืนยันตอนนี้ ยังบ่หยุดตกอยู่ ฝนตกปล่อยๆ ตกหลายก็เละตุ้มเปะ ทางก็เปื้อนเปื้อน ดินก็เริ่มบวมน้ำแล้ว มันตกซุมื้อ ตก 3 มื้อแล้ว แต่ว่าคันบ่มีรถใหญ่วิ่ง หรือว่าเข้ามามันก็บ่เละดอก ดินเป็นดินเหนียวที่นี่ อุ๊ย อย่า ลื่น ฝนก็ตกเบิดมื้อมื้อนี้ บาดค่อยบาดแฮงอยู่ แบบว่าบ่เห็นแสงแดดแสงตะเว็นเลย ตกตั้งแต่เมื่อคืน บ่าวหมีคิดว่าน้ำมันบ่หลายเนาะ ก็เลยบ่ได้ลงไปยามโต่ง พอดีสวรรค์ลงไปยามวังหันขึ้นมา เพราะว่ามีแต่ปลาเข็งพี่น้องจ๋า ได้บักหลายเด้ ได้เกือบครึ่งถังพุ้นนะ แต่ว่าบ่าวหมีบ่ให้เอา เอาไปปล่อย อีกอย่างมันตัวน้อย อีกอย่างมื้อนี้เป็นวันพระ ก็เลยให้ไปปล่อยเบิดเนาะ สิเอาไปปล่อยอยู่สระ สุดท้ายก็ได้พากันมากิน แกงเห็ดระโงก
สบายดี
ตั้งไว้เพิ่นเด้อ
พากันไปหาเห็ด มื้อเช้าได้พากันไปตักบาตรด้วยจ้ะ ไปตักบาตร
ตักแต่ผู้ตัก
แล้วก็มาแล้วก็สายเนาะ บ่าวหมีก็บ่ได้ไปหาเห็ดมื้อนี้ งด 1 วัน มาแล้วซุเพิ่นแล้วก็พากันไปหาเห็ดต่อ หั้นก็มา กว่าสิได้ อันนี้ก็เที่ยงบ่ายแล้วท่านผู้ชม กว่าจะได้กิน
มาเด้อ สดหอนๆ
อันนี้แกงเห็ดระโงก ขาวเห็ดระโงกเหลืองรวมมิตร แถมยังเห็ดเผาะพร้อม ดู
ละเอียดเบื่อ
โอ้ย ไปบ่ได้กินก็บ่หายบ่ห้องแล้ว บ่ได้ทั้งเห็ดเผาะเห็ดระโงก มันได้จุ่มกับไข่
นี่
เห็ดลักหล่อนอยู่
แกงใส่ยอดติ้ว ใส่ผักอีตู่หอมๆ พี่น้องจ๋า สำหรับคนที่อยากกินแกงเห็ด หลายคนบอกว่าแพงก็ซื้อ กิโลละ 500-600 ก็ซื้อ
เห็ดน่ะมันแซ่บ
บ้านเฮาบ่ได้ซื้อพี่น้อง อันนี้ป่นกบนะจ๊ะ ตอนแรกแม่น้องเหมยบอกว่าจะทอดเอาปลาเข็งกินกับตำบักหุ่งเพิ่นว่า บัดแล้วผัดเอา ลืมไปว่าวันนี้วันพระ ปลาน่ะจนครึ่งกะต่า ปลาเข็งน่ะ ตัวใหญ่ได๋ กำลังสิ 2 นิ้ว เลยอดเลย บ่ อีกอย่างนะ มัน ข้อยเสียดายมันตัวน้อย ก็เลยสิเอาขึ้นไปปล่อยอยู่เทิงพุ้น ตอนแรกนะเพิ่นว่าสิลงไปยามกุ้ง ว่ากุ้งหลายว่าซั่น เอามาก้อยเที่ยง เพิ่นว่า ไปเพราะว่ามีแต่ปลาเข็ง บรรยากาศดี ฝนตกรินปล่อยๆ
ไปฝนใช่ฝน เห็นบ่อันรถอันรถตีกลับนะหันมาตก
เออ นั่งจำพ่องอยู่เลี้ยวไป บอกจิมอนนั่ง
แต่อีเมลถ่วงเขาก็เลยมาเบิ่งบ่ทัน
แม่
ที่บ่แล้วมันไล่รถมันตีกลับ
มันลื่นแล้วมันตีท้ายหั่นเด้
เอาก็เป็นนั่นน่ะเด้อ
ข้อยนั่นก็หลายเทื่อเด้ มันลื่นแฮงแล้วท้ายมันไปก่อนนะ
กลางทางนะ เห็นอยู่ได้มาตอนนั้น
รถมันตีกลับ
เห็นตอดตอดมา มันเลี้ยวไปอีก มันนั่งพ่อ
แม่นพากันย่างอยู่บนสะโทไปนะ
บ่
รถบ่ได้ลง
บ่ยังอยู่ในรถคือข่อยกับ
รถมันยืนอยู่ คนใช้ก็ยังอยู่ในรถอยู่ ทางว่าคุยย้อนถ่ายนั่นนั่งอยู่ นั่งอยู่ทางเหรอ
หิวเกือบขังหนึ่ง
มันถลายมันก็เลยลงก่อนเนี่ย
ยืนบ่ทันเนาะ
คุยรถขวางทางอ่ะเลย คนใช้ก็ยังนั่งอยู่ในรถอยู่
ขี้ดินพัดมื่นเนี่ยแหละ
เห็นหิวเกิบอยู่
หิวเกิบ
เดี๋ยวไปทางโคมก
เกิบก็ขาดเลย
ก็คือแบบทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก รถล้มอยู่
เตรียมตัวบ่ทัน
ฝนตกแล้วถนนมันแฉะมันลื่นพี่น้อง
ยังว่าฉันยืนเด้อ
รถมันลื่นมันตีกลับในขวางทางนะ คนก็ยังอยู่ในรถ
ฉันน่ะยืนจิกเลย
เรายืนมามันมื่นแล้วเราลงเลย มันมื่น
ช่วงนี้ก็สิกินแต่แกงเห็ดแน่พี่น้องจ๋า เห็ดออกเนาะ
มันเบิดแล้วเห็ดได้
น้ำท่วมป่าหลายมันก็บ่ออกเลยเนาะ
น้ำมันเปื่อยเด้ ไข่มันเปื่อย
เห็ดปวกกับสงสัยเซาออกกันละ
เนาะ
จะแหล่ไปมื้อเช้านี่ก็ได้ โอ้ย หอมเห็ดไข่ ไผจี้เห็ดไข่นะ
เนี่ยเห็ดไข่สองดอกเจ้า
พากันปิ้งเห็ดไข่สองดอก หอมหอมเด้ หอมแบบว่า
ไปเจาะบ่
เป็นตาแซ่บ
บ่มีไปเจาะมันก็บ่ได้เห็ดไข่ไปทั่วที่บ่
ที่มันส่งกับกกแต่เขาได้
จี้เห็ดไข่ป่นเนาะ ประเภทเห็ดเนี่ย เห็ดไข่แพงกว่าหมู่ ตอนในอยู่อันในเมืองอ่ะ คืออยากกิโลละ 500,000
เห็ดไข่นี่แกงบ่แซ่บเลย จะคือแกงเห็ดถ่านล่ะ
แกงนะบ่แซ่บ แต่ว่าเฮาอันปิ้งป่นน่ะมันแซ่บมันหอมเด้ จี้พริกดิบแน่ ตำใส่อะ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงเนาะ ใส่ผงนัวแน่ แซ่บ
ซิม ขนมมัน
แต่มื้อนี้ก็ได้บ่หลายพี่น้องจ๋า ส่วนหนึ่งก็ไปสาย ส่วนหนึ่งก็เขาเก็บ แล้วก็มันก็บ่ค่อยออกหลายแน่ เนี่ย เมื่อกี้บ้านใดรุ่นๆ มาน่ะ ไปหาเห็ดน่ะ
กลุ่มก็ไม่แดง
เบิ่งทรงก็คือสิบ่ได้ ได้ก็สิบ่หลายท่านผู้ชม
โอ้ย บ่ได้หรอก
ยังมันปลุกวันเขาบอกมา
ยายลีเนี่ยก็ไปหากับอันซิมอน หาในป่าแถวอันหัวเถียงแหละ ได้ก็แกงทั้งน้ำทั้งตอนก็สิได้อยู่ถ้วยหนึ่ง
แซ่บด้วยแกงที่พออ่อนก็ได้ มันยังที่ใหญ่เนาะ กรอดนะเนาะ บนเตียงก็ได้
คันบ่เน่าก็ใหญ่
น้ำพึ่งได้ก็เนาะ มันก็น้ำ
มันเป็นคนรถดูดขึ้นแล้วมันเป็นโทนเนี่ย มันอยู่หมองแช่ มันนอน
โคตรหลายเลย
มันเป็นโดกที่ใหม่มันขยุขึ้นมา
เขาบ่เห็นคือกันเนาะ
เขาเอาเมื่อยแล้ว มันเป็นยุเป็นยุ มันใหญ่นะ มันหลาย
เขาเมื่อยเก็บแล้วเขาเมื่อยขัว
บ่อนเขาเอาหูเบาหนึ่งบ่ได้ว่า
คนที่เพาะทำอินนั่นคือสิว้าวแฮง
เขาเอาแล้วเลย เขาแบบเขาบ่ได้มาลำมันเลยตัวน้อยมันใหญ่อีก อันใส่ขี้เกียจ ใส่ขี้เกียจมันร้อนอยู่
แต่ว่าหาเห็ดนี่ม่วนเด้พี่น้อง เวลาเราเก็บน่ะ มีความสุข แต่ว่าก็บ่ค่อยได้อยากดอก หามาก็พอปานนั้น กินเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็เบื่อแล้วเนาะ
เบิดบ่แกงมันแล้วก็
ก็มันบ่มีแนวกินเฮ้ย
แกงอยู่กัน
เออ ยามปลาลงโต่งก็กินแต่ปลา ปลา ปลานั่นแหละ คันสิกินแนวอื่นมันก็บ่มี มันเป็นอาหารตามฤดู ถ้าช่วงเห็ดออกก็เห็ดอยู่นั่นแหละ ทั้งนึ่งทั้งแกง
ป้อนให้แม่นะ
น้องทามเด้ กินข้าวกับหยัง คือเห็นจ้ำอยู่เถียง
กินข้าวผู้เดียวบ่น้องทาม
กินข้าวผู้เดียว ต้มหอย 10 กว่าหน่วยกับหอยจุบ กับอันต้มกบสองโต
ต้องเติมหมักหอย
ชมเด้อ ข่อยว่าบ่เกิน 3-4 มื้อ เห็นคนลงหลีเลย <laughs> ก็เห็นปลาเนี่ย
เนาะ
เห็นปลาลง
บ่ คันฝนตกแฮงมันก็ลงปลานะ
ปกติเขาจะเอาเบิ่งคลิปเขาจังลงไป
เฮ็ดคือกันนั่นแหละ กินเท่าไหร่แล้วก็ไป
เดี๋ยวมาบ้านเขาเห็นเนาะ ได้ปลา ปลาลงบ่ พากันไปเอาหลีลงแซวๆ เห็นอะไรคือ
อันผากบอกอันซุมนอนเว้นนั่นนะ อย่าเคลียร์เบิ่งหลายโทรศัพท์นั่น เห็ดก็ออกแต่ในโทรศัพท์ ปลาก็ลงแต่ในโทรศัพท์ ลงคลิปยามใดแตกอยู่ชวดชวด
ปลาเค็งน้อย อันพอดีมองมันกาเนาะ มันตื่นน้ำมันเย็นๆ
มันสั่นมือนี่โปะเฮานี่ปลา
เออ เฮาตักขึ้นมามันจวดจวด ปลาเค็งมันหั่น
กินเบิดแล้ว
มันบ่ได้ตายง่ายเลย มันทน
อันมื้อแรกอะเขาเจ้าก็บ่ได้ไปหาเห็ดหลายได้ บัดมื้อหลังมาล่ะ คนน่ะแตกชั่วชวดเต็มป่า ไปหาเห็ดก็พ้อแต่คน หาสุดแต่ไปมื้อใดก็บานมื้อนั้นเห็ดก็ดี เนาะ
ไปเอามาสะ ไปเอาสามกะต่าเขาว่า เห็นไปเอาเห็ดสามกะต่าเขา เขาบ่งสิ ซื้อมาไปเซล
สรุปแล้วมื้ออื่นนี่บ่ได้ไปหาเห็ดบ่ยายรุ่น
ไปใกล้ๆ เลย
ยายรุ่นนี่สิไปแถวใกล้ๆ เพิ่นว่า
ไปคือเก่า
เจ๊แหล่ก็ยังได้พอแกง เราได้เห็ดปวกบ่แม่นบ่มื้อเช้านี่ ป๊าด
อันที่เหลือของ
แกง
ก็อยู่หม้อ
ส่วนตับมันเนาะ
แต่ว่าเห็ดก็ได้บ่หลายพี่น้อง ก็เลยเอามาล้างรวมกันแกงกินนำกันเนาะ
แซ่บไปกินละคน
แต่ของสาวลอยเพิ่นได้หลายได้เต็มกะต่า ทั้งดอกจูมดอกบาน
มีแต่ไข่เห็ดของ
บ่แม่นเพิ่นเอามือให้ปู่เพิ่นบ่
จังหวะ
ก็เลยว่า เออ บ่ต้องให้เพิ่นล้าง บ่ให้เพิ่นแกงดอก เอาเมือโลด เมือให้เขาเจ้ากิน เพราะว่าอยู่นี่ก็กินบ่อย กินซุมื้อช่วงนี้
คนละคนหา
มื้ออื่นเขาก็สิไปหา
คนเข้าไปผู้เดียวแล้วแกงก็บ่อิ่มจักเทื่อ เฮ้ย ได้เทื่อละน้อยอยู่หั่นแล้ว คันไปแล้วคนบ่กินเทื่อหนึ่งพอได้อิ่ม
อาแสง สรุปมื้อนี้บ่ได้เปิดร้านหวา นางบอกว่าปิดดูสภาพแล้ว
มันตก คันมันบ่ตกนะเฮาเปิดเด้ อันคันมันตกมันเปื้อน
เมื่อวานนี้นางก็เปิดร้านอยู่พี่น้อง มันมืดฝนอยู่ แต่ว่ามื้อนี้นะมันฝนตกรินอยู่เบิดมื้อ ตอนนี้ก็ยังตกรินอยู่ เดี๋ยวบาดค่อยบาดแฮง
แล้วมันฝอยเข้ามา
แม่มันเปียก
มันแบบลูกค้าเขาก็บ่กล้าย่างมาเนาะ มันเปียก มันฝนตกอันนี้เขาก็บ่อยากออกจากเฮือน
แต่เช้าแล้วเช้าเลยได้ว่ามื้อนี้บ่
มันแห้งแล้ว
ถ้ามื้อใดฝนตกนางก็ปิด
อุตส่าห์ไปซื้อเครื่องมาเมื่อวาน มื้อนี้บ่ได้ขายแล้ว
ลุยฝนไป
ตอนมาถึงกับภาษาชานะฝนตก
เป็นฝนตกค่ะ
คุณยายน่ะอยู่บ้าน เมื่ออันใกล้วันพระแล้วก็เมือ
มื้ออื่นเพิ่นว่าสิออก
ตักบาตร แต่มื้อนี้ก็อยู่บ้าน
มื้อสิออกไปนาก็เพิ่นว่า
ทางก็เปื้อนเปื้อน ฝนตกอยู่เบิดมื้อ
ละเตินละเติน
บรรยากาศเหมาะกับการนอนเว็น แต่ก็บ่เคยได้นอนจักเทื่อ
รู้สึกบ่ได้นอน
อีหลีเด้
นอนให้กินข้าวแล้วก็เออ
แป๊บเดียวค่ำแหละ มันเฮ็ดหยังนำบ่ทันเด้ บ่ได้มีเวลาแต่ละมื้อ
เห็ดปัวแซ่บนะเว้ย
แซ่บไปพออ่อน
เห็ดเผาะยังออกอยู่พี่น้องเนาะ
มือไปเก็บอีก
ใหญ่ๆ อยู่
แต่มันอยากเบิดอันนั้น ข้าวมันสิเน่าไวกว่า
เอาเขาเขี่ยไปเขี่ยมามันดอกน้อยเลย มันร้อน
มันเผื่อมันตาย
เนาะ มันตายมันเน่า
เน่า
ในห้องมันคือน้ำลายเขาเก็บนั่นเลย ก็ยังอ่อนนะ มันผ่าลงไป
ไปหาอยู่ข้างป่าน่านบ่หนูฝั่งนั้นนะ
อีแม่ไป
บ่มีบ่
มันไปอยู่แดงไปก็บ่ได้
ขึ้นมาพูดฮอดกบกว่าจะว่า
ฝั่งนี้ได้ซะ ฝั่งนี้นะ พอซุมข่อยเอานะบ่ได้ไข่ มันบ่ยังบ่รวดยังน้อยๆ เนี่ย ปาไว้นะ
ผมมีรถเขาจอดเลย เอาไปหันกันเลยที่หาไข่
รถเขาจะพูดรถเขาไล่ๆ นะ เขาจอดอยู่แคมทาง
พี่ลึกว่าหาเห็ดเนาะ เมื่อวานนี่ก็ไปอยู่เบิดมื้อ อันคนหาเห็ดนะ
เห็ดสองสามดอก
มันมีเห็ด
เฮาว่าเขาเยื่องเบิดเนาะ
ซุมเยื่องก็เยื่อง
เยื่องเลยพ้นแห้งขึ้นเนี่ยต้องไปเขาป่านะ
สัวคนลงถงจับกบยังมี
เออ จับกบฝนตก
หนังมี
ที่มัน
แล้ว
เรื่องมาคนกบเลย
เอ้า
บ่ บ่
เอาถ้าฝนตกแฮงๆ อีกก็สิพาลงไปยามโต่งท่านผู้ชม เพอสวรรค์ไปนะป่ามัน น้ำมันก็
กำลังลงแฮง
น้ำกำลังไหลว่าซั่น
แบบคันคือมันอยากออกแดดๆ แล้วป่ามันสิลงนั่นเด้
มันแดดแจ้งออกแล้ว
บ่มันอันฝนตกรินมันเลยลง ปลาเข็งหน่อยมีแต่ปลาเข็ง
ชวดชวดแล้วตักเนาะ
เอาบวยตักสวดได้เจ้าเฮางุมใส่กระตาปึ๊บจกแบบเดียว
เอาไปต่อตักสวด
มันบ่รุ่นเนี่ยสวด
ทำอีกว่าเสร็จมาแล้ว เฮายืนในตุกลุงนะสบุญบอกว่ายกอันนั้นใส่กระตาแล้วหัวใจเฮาปิดวึบแบบเดียวเรียบร้อย
บ่ลงน้ำบ่
เราไปยืนเผาในลีนะ
ถ้ายืนเผามันแซ่บเผา
แม่นบ่
เดี๋ยวจะคนไปเอาปลา
แล้วซื้อกระถางลงมาไว้
เอามื้อเช้านั้นบ่มีบ่
เอาแล้วก็คันจักก่อนก็จะคนลงถ่าย
มี ยังมื้อเช้าพออีเมื่อ
แสดงว่าปลามันทั้งกะลงเนาะ
เห็นกุ้งกับปลาดุกตัวหนึ่งกับเอี้ยนตัวหนึ่ง อุ๊ กุ้งลายเด้อเฮ้ย ไปให้ไว้ถ่ายคลิปเพิ่นว่ากุ้งลายได้เขาลงพุ่นเขาก้อย
เอาลงไป
เอาลงไปเอากุ้ง
สบุญว่ามาเบิ่งเนี่ยปลานี่แล้วว่ะ
เราเห็นขาคน
เราถาเฮาในลีนนะ
เออ สอง
ปลามันทั้งกะลง เดี๋ยวค่ำๆ สิไปจอบอีกทีหนึ่งท่านผู้ชม แต่ว่าสิบ่ให้กินเด้ สิเอาไปปล่อย
เขาสิเอาไปเอาแยงลงไปอ้อมเลยน้องเนาะ คันฉันจะบ่ออกมันก็ลงมาคือเก่า คนลิ้น
มันบืน
ไปอ้อมไว้แต่แน่นทางหน้ามันนั่นแล้ว เดี๋ยว
มันบืนนะ
บืนก็ยังบ่ได้มีแยงอ้อม เดี๋ยวนี้อาจจะไปเอาแยงยายรุ่นนี่ นี่ นี่ นี่
แม่เซ็ต
ไก่สิเข้า
แยงเลย
อ้อมไม่ใช่เหรอ
อ้อมน้อง
น้องหน่อยนะ
เอาด่างไก่บ่ได้บ่ ด่างอ้อมไก่
ใหญ่บ่ ใหญ่
เอาหมูขาดจะได้
ให้กับตัวค่ะ มันนุ่ม
พี่น้องจ๋า ได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คันฝนตกสิแฮงๆ แล้วก็สิพาลงไปยามโต่งอีกรอบ ผู้ใดอยากเบิ่งปลาหลายๆ ว่ามันลงหลายจั่งใด ไปเบิ่งคลิปสาววัน นางหั้นก็เอาขึ้นมาเมื่อกี้นี่ แต่ว่าบ่ให้กินจักโต
เอี้ยนกับปล่อยแล้วจ้า ปล่อยน้องคู่แฝด
ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี สบายดี
ฝนก็ยังตกรินอยู่เด้
ตกแล้ว หน้ากระดำแล้ว
ฝนตกรินพี่น้อง
ไปบ่ทันแล้วแล้วก็บ่แล้ว
แล้วก็ดับ
แซดแซดอยู่
ไม่ใช่การพลังบ่มึง